วันนี้จะพาไปเปิดประสบการณ์ด้วยอาหารไทยดับร้อนที่มีตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว
ข้าวแช่ตำรับรอยัลโอชาครับ
ที่ร้านอาหาร finedining สุดหรูรอยัลโอชามาถึงแล้วเข้าไปด้านในกัน ประตูเข้าใหญ่มาก เป็นร้านที่ได้รับการแนะนำจากมิชลินไกด์ถึง ห้า ปีซ้อน ภายในร้านตกแต่งได้เรียบหรูจริงๆ ทางร้านต้อนรับด้วย welcome drink มะยงชิด มาพร้อมกับชุด starter ข้าวเกรียบสาคูสลัดทูน่าผสมผสานรสชาติแบบไทยๆ มาห่อสับปะรด รสชาติสดชื่นมาก ข้าวแช่ต้นตำรับชาววังมาเสิร์ฟแล้ว
มาพร้อมกับผักแกะสลักเครื่องเคียงสุดประณีตใช้ข้าวหอมมะลิเสาไห้แช่กับน้ำลอยดอกไม้ นี่ครับ เครื่องเคียงจากวัตถุดิบชั้นเลิศเจ็ดอย่างคำแรกเป็นลูกกะปิ กินคู่กับกระชายแกะสลักดอกจำปี และในทุกๆคำที่ทานให้ล้างปากตามด้วยข้าวแช่ เพื่อรอรับรสสัมผัสคำต่อไป ต่อด้วยหอมแดงสอดไส้หน้าปลาแห้ง แตงกวาแกะสลักสวยมาก แล้วก็มีพริกหยวกสอดไส้หมูสับกับกุ้ง หมูฝอยผัดน้ำพริกมะขาม โอ้โห รสชาติเข้มข้นสุดๆ แล้วก็มีไข่แดงเค็มชุบแป้งทอด ปลายี่สนผัดหวาน หนึบหนึบถึงเครื่อง มาถึงเครื่องเคียงสุดท้ายหัวไชโป๊ผัดหวาน ต้องบอกเลยครับว่ารสชาติทั้งเจ็ดคำนี่แปลกใหม่มาก ขอต่อด้วยขนมหวานสักหน่อยครับ มะยงชิดลอยแก้ว เย็นหอมสดชื่นมาก ปิดท้ายจริงๆแล้วครับ ด้วยไอติมโบราณกระเจี๊ยบและมะพร้าว เป็นแท่งหลอดนึกถึงสมัยเด็กๆเลยครับ ก่อนกลับก็ขอเดินย่อย ดูบรรยากาศการตกแต่งภายในร้าน เหมือนเดินย้อนยุคอยู่ในสมัยไทยโบราณ มาลองกันนะครับ